สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกเพจเรื่องของกูรู ผมไก่วิทยวัฒน์วันนี้จะขอนำเพื่อนทุกท่านไปดูพระ ห้า นาทีดูพระเป็นเล่นพระได้กับพิมพ์พระผงสรงน้ำวัดเขาบางทรายปี สองสี่แปดสี่ พระผงสรงน้ำวัดเขาบางทรายสร้างโดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญวัดเขาบางทรายพระรุ่นแรกนั้นสร้างปี สองสี่แปดสี่ นะครับมีทั้งหมดสองแม่พิมพ์นะครับคือพิมพ์นิยมเสาใหญ่และพิมพ์ธรรมดาคือพิมพ์เสาเล็กพระรุ่นนี้สร้างจากเนื้อผงพุทธคุณที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญท่านรวบรวมไว้และผสมด้วยเส้นเกศาของท่านลักษณะเนื้อจะเป็นลักษณะหยาบนะครับบางองค์ที่เก็บในความร้อนเนี่ยหรือมีมวลสารผสมด้านในเยอะๆหรือมีเส้นเกศาจะมีลักษณะแตกร้าวหลายๆองค์ที่พบเห็นนะครับจะมีลักษณะถูกเคลือบด้วยน้ำยาย้อมแหนะครับในยุคนั้นพระที่สร้างออกมาผู้สร้างหรือผู้ที่นำไปบูชาเนี่ยกลัวว่าพระเนี่ยจะแตกร้าวจึงใช้น้ำยาย้อมแหเพื่อถนอมไม่ให้ชำรุดแตกร้าวในโอกาสข้างหน้าวิธีการดูง่ายๆนะครับพระพิมพ์นี้ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เสาใหญ่หรือพิมพ์เสาเล็กให้เพื่อนๆทุกท่านสังเกตที่ระหว่างร่องบัวนะครับทั้งบัวบนและบัวล่างจะมีเส้นคู่ขนานทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับผมเรียกว่าเส้นฟันหนูทั้งสองพิมพ์นะครับจะต้องมีเส้นนี้คมชัดแม่พิมพ์นะครับเป็นแม่พิมพ์สำเร็จด้านข้างเนี่ยไม่มีรอยตัดนะครับจะเป็นขอบสำเร็จการกดพิมพ์ด้านข้างจะเนียนเรียบแน่นพระพิมพ์เสาใหญ่ด้านหลังจะเป็นยันโค้งและพิมพ์เสาเล็กด้านหลังจะเป็นยันตรงค่านิยมนะครับอยู่ที่หลายๆหมื่นถึงหลักแสนในองค์ที่สวยมีหน้ามีตานะครับสมัยก่อนเนี่ยตอนนี้ผมเล่นพระใหม่ๆเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วพระพิมพ์นี้ราคาเทียบเท่ากับพระปากน้ำรุ่นแรกครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการเรื่องของกูรูกับ ห้า นาทีดูพระเป็นเล่นพระได้ทุกคำถามทุกข้อติชมนะครับ เพื่อนๆอยากดูพระอะไรวัดไหนหลวงพ่ออะไรสามารถส่งข้อความมาได้ตามที่อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ อี พี หน้า ผมจะพาเพื่อนๆไปดูพระ รุ่นไหน วัดอะไรหลวงพ่ออะไรติดตามได้ในเรื่องของกูรู วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ